ฮะ ใส่หมดเลยนี่ นี่อันนี้ล่ะ
เจ้าอันของกินวันนี้เราจะแกงเห็ดลมจ้ะเห็ดลมใส่ดอกนางลาวเจ้าโอเค
แล้วอันนี้ก็เป็นเห็ดลมนะเจ้า และเห็ดลมที่เราซื้อมา แล้วก็ดอกนางลาวเจ้า เราก็เอาเห็ดลมแล้วก็ดอกนางลาวเนี่ยเจ้ามาล้างน้ำเจ้า เสร็จแล้วเราก็เด็ด แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปปาดตีนเห็ดกันเจ้า
ต้มไก่ เออ
อันนี้ปลาตีนปลาตีนเห็ด แบบหม้อขนักนะเห็ดเฮาเนาะ
ใช่
แล้วก็เครื่องแกงเจ้าก็จะมีพริกแห้ง
แป๊บนึง
หอมแดง หอมขาวข่า
ตำละ
จะไคร้ กะปิ แล้วก็ห่าเจ้า
โยมเดี๋ยวกินละ
ใส่กะปิเจ้า แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือห่าเจ้า
ใครอยากเนาะ ปีก้าว่าปีจะบะกกเอามาถึงจะต้มอะ
อันนี้อันนี้เป็นไก่เมือง
ไก่
แล้วก็จักไคร้นี่เรากกเป็นก้อม แล้วก็ตุบใส่ตัวเจ้า เจ้าไก่เราก็กกเรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะไปตั้งหม้อแกงคั่วพริกเจ้า ใส่น้ำมันเหี่ยน้อย แล้วก็เอาพริกลงคั่วเลยเจ้า
ใส่แล้ว คั่วพริกก่อนก็ได้
คั่วพริกให้หอมๆ แล้วเราก็เอาไก่ลงคั่วด้วยกันเจ้า
อันนี้คือหม้ออย่างนี้
เจ้า เราคั่วไก่กับพริกนี่ให้มันหอมๆ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปเจ้า เติมน้ำให้มันท่วมไก่เลย แล้วเราก็ต้มไปสักจำล่ำพอไก่มันเปื่อย เราถึงจะเอาเห็ดลมแล้วก็ดอกนางลาวเนี่ยใส่ลงไปเจ้า
จักพอดีเราหม้อแกงเลยเนาะ
นั่น ดอก
ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกิน โอ้อันนี้น่ากินเด้อ
เหมาะดอก เป็นดอกนางลาวกับเห็ดลมเจ้า
ดอกยังลาวกับดอกยังแวว
นางลาวเจ้านางลาวจะเป็นดอกน้อยๆเป็นแกงดอกนางลาวนะเจ้าดอกนางลาวใส่เห็ดลม ดู
พอเรากะว่าเห็ดลมกับดอกนางลาวเนี่ยมันสุกแล้ว เราก็ ก่อนที่จะปิดไฟเราก็ใส่ หอมป้อมต้นหอมเจ้า
ฮะ ใส่หมดเลยนี่ นี่นี่อันนี้ล่ะ โอ้ใส่ไปเลยยัง
ใส่ไปแล้วใส่แถมเอาเลย
เออ อันนั้นตีใส่ห้าได้แล้วค่ะ
เจ้าแกง หม้ออี้แกงเราก็สุกแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะ
ไอ้
ไปนึ่งข้าวเจ้า
ไม่ข้าวแล้วนะคะ
อันนี้จะเป็นข้าวใหม่นะเจ้า เราแจ้บ่เมิน
แม่โค้งหัวโป๊ะส่วนดิน โอ้นะมันเหนียวคืออะไรอ่ะ โอ้งาม อุ้ย งามงาม
น่ากินขนาดเลย
ตักหมดก่อนหมดเลยบอก เสียง
เออเจ้าข้าวก็สุกแล้วเจ้าป่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกัน
เจ้าเสียงตังนอกที่มันดังวึ่งวึ่งนั่นเป็นเสียงเปิ้นมาตัดหญ้าหน้าบ้านเจ้า
มือยังกับมืองาม โอ้โอ้ตายตายตาย อืมเขาจำค่ะ มือตัวงามมาก โอเค